ครับวันนี้ช่องนายช่างนะครับ ช่างหมุนคนเดิมอีกแล้ว นี่วันนี้เรามาติดตั้งหลอดไฟ LED ครบชุดครับ อันนี้จะเป็น สิบแปด วัตต์ครับของ Philips ติดตั้งแบบง่ายๆครับ Philips ก็จะมีไฟเข้า Philips ใช้ไฟหัวท้ายนะครับ รุ่นใหม่นะครับ เป็น double สิบแปด วัตต์ครับตัวนี้ สิบแปด วัตต์ ไฟจะเข้าตรงกลางครับ นี่ ขาวแดงครับ ก็ตัวนี้จะเป็นกิ๊บยึดแบบนี้ครับ ยึดที่ฝ้าเลยนี่ แค่ล้างบีบใส่ครับ โอเค เครื่องเจาะเป็นมากิต้าครับ นี่ช่างหมุนบริการ สิบสองคนนี่ช่างหมุนอีกแล้ว หมุนคนเดิมเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดไลค์ให้ช่างหมุนนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกต้องถอดหลอดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวหล่นแตก หลอดนี้แตกได้อยู่นะครับ ไม่ใช่หลอดพลาสติกเหมือนพวกนั้น เป็นคล้ายๆเหมือนก็คือแก่งนะ แล้วเราจะมีกิ๊บสองตัวครับ เราจะกดลงไปที่กิ๊บ
เล็งให้ผม
ฮะ
เล็งให้ผม
ไม่ได้เดี๋ยวเลื่อนได้ อืม แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินท่อไปตรงกลางเลยครับ กลางเลย คราวนี้เลย
แคม
นี่ครับ เดินท่อแบบนี้เข้ากลางเลยครับ เราจะยึดกับไอตัวไม้อัด นี่ครับ ต่อกับหลอดนี้ มาหลอดนี้ครับ นี่เข้ากลาง เนี่ยให้ช่าง เราใช้แคมล็อกท่อครับตอนนี้ ท่อขาว เพิ่มแสงสว่างครับวันนี้ ได้รับคำสั่งให้เพิ่มแสงสว่าง เราก็จัดให้ครับ เป็นท่อนาโนครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าได้ครับ สามต่อแปดครับ นาโนแบน โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เจาะแคมก่อนแล้วก็ล็อกท่อแล้วก็ร้อยสาย ร้อยสายไปถึงฝั่งโน้นครับ โอเค ติดตั้งหลอดไฟครับง่ายๆครับ ติดกันอย่างนี้ง่ายนะครับ เป็นหลอด LED ครับ ไม่ต้องมีบัลลาสตาร์เตอร์ครับ ประหยัดไฟด้วยครับ ไม่ร้อน ไม่ทำให้ขั้วร้อนเลยครับ เป็น double N ครับ ไฟเข้าสองทาง เมื่อก่อน Philips จะไฟเข้าคู่ครับ เขาเลยเปลี่ยนใหม่ เป็นสองทางเหมือนเพื่อนครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนจะเป็นเข้าหัวท้าย เอ้ยคู่ครับ เดี๋ยวนี้เข้าหัวท้ายเหมือนเพื่อนละ ใช่ไหมอาจารย์หนุน
ครับใช่ครับ
นี่เราจะล็อกแบบนี่ครับ
สกรูดำผมหมดแล้ว
สกรูดำหมดอีกแล้ว สกรูขาวก็ได้อาจารย์หมุน
ปั่นเสาเลย
ติดตั้งหลอดไฟครับวันนี้ง่ายๆครับ ไม่ง่ายสามนาทีครับ
โอ้โห
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไม่สาม
เดี๋ยวให้อาจารย์หมุนหาน็อตครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม